สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่ม หก นะคะ มาอยู่กันที่Lanna Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจัดที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ Chiang Mai นั่นเองค่ะ
งานนี้นะคะเป็นงานมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ของภาคเหนือนะคะ ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมกิจกรรมของ เอส เอ็ม อี นะคะ และผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะ ทั้งของในจังหวัด Chiang Mai และจังหวัดอื่นๆนะคะ ในภาคเหนือตอนบนนั่นเองค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
ค่ะและนี่นะคะจะเป็นบรรยากาศภายในงาน Lanna Expo นะคะ ที่จะเห็นผู้ประกอบการมากมาย และผลิตภัณฑ์สินค้ามากมายที่จะนำมาโชว์แสดงภายในงานค่ะ
แน่นอนค่ะว่ามีผู้ประกอบการมากมายขนาดนี้นะคะ เราจะทำการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการบางผู้ประกอบการนะคะ ว่าเขามี feedback ยังไงนะคะ แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับงานนี้บ้างค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการกันเลยดีกว่าค่ะ
เกี่ยวกับความคาดหวังในการมางาน Lanna Lanna Expo แล้วก็ feedback ครับ
โอเค ความคาดหวังจริงๆเนี่ยตอนแรกๆไม่ได้คาดหวังอะไรมากแค่อยากให้คนน่ะรู้จักแบรนด์เรานะคะแต่ว่าสิ่งที่เหนือความคาดหมายของเราคือการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างที่จะดีนะคะอย่างข้าวเกรียบเนี่ยณตอนนี้มีอยู่เท่านี้แล้วหมดแล้วเราเอามาอย่างละร้อยห่อนะคะ
ก็คิดว่าเป็นโอกาสนะคะที่ทางประชาชนผู้คนได้รู้จักทางไร่ทำพอดีเชียงดาวปกติก็มีช่องของตัวเองอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เคยเห็นเราลงมาออกบูธแบบในแนวนี้นะคะให้ทุกคนได้แบบเห็นว่าอ๋อชาวสวนอย่างเรานี่นะก็สามารถที่จะเอาสินค้าดีๆมาจำหน่ายที่นี่ทุกคนสามารถที่จะมากินที่นี่มาซื้อมาช็อปที่นี่ได้ค่ะ
เราต้องการมาเพื่ออ่าจำหน่ายแล้วก็โปรโมทแบรนด์ของเราให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ต้องการในส่วนของเอ่อพันธมิตรในการ matching ธุรกิจเหมือนอย่างเช่น ตัวไอศครีมไข่ผำของเราอะค่ะ เราก็สามารถ matching ในส่วนของน้ำน้ำส้มยูสุได้แล้วไซรัปยูสุอะค่ะ ได้ด้วยค่ะ
พี่คิดว่างาน Lanna Expo ส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนไหมครับ
ถ้ามองไปรอบๆเราจะเห็นบรรยากาศของลูกค้าเนาะซึ่งค่อนข้างถ้าถามพี่พี่มองว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีนะคะเพราะว่า ผู้ประกอบการเองก็ได้มาเจอกับผู้บริโภคโดยตรงเนาะเพราะฉะนั้นความส่วนต่างอะไรต่างๆมันมันค่อนข้างจะน้อยนะคะเพราะฉะนั้นพี่มองว่ามันมันทำให้เศรษฐกิจไทยเราอะยั่งยืนได้ก็คือผู้บริโภคเจอกับผู้ประกอบการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเจอกันได้เลย
ก็คิดว่าการเกษตรก็เป็นกลุ่มหลักของระดับประเทศนะคะในเรื่องของอาหารเนาะผู้ผลิตเราเป็นคนมอบอาอาหารให้กับผู้คนใช่ไหมคะก็ถือว่าถ้าทุกคนได้รู้จักการได้รู้เครือข่ายด้วยแหละเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นโซนเกษตรทั้งหมดเลยนะคะกลุ่มเกษตรสร้างสรรค์เนาะฉะนั้นคือก็ได้มาโชว์ว่าฉันปลูกอะไรเธอปลูกอะไรได้มารู้จักเพื่อนๆและทุกคนก็ได้รู้จักพวกเราด้วยแล้วก็ ส่วนในส่วนของการเพิ่มให้ทุกคนได้มองเห็นว่าการทำเกษตรอ่ะบางครั้งก็ไม่เราไม่ได้ทำในเชิงเดี่ยวแล้วนะยังมีกลุ่มพี่ๆที่ยังทำแบบผสมผสานนะคะไม่ได้ปลูกเชิงเดี่ยวอย่างก็ยังปลูกอะโวคาโดปลูกมะม่วงและยังมีแบบหลายๆหลากหลายและก็ยังมีการทำเป็นเชิงท่องเที่ยวด้วยค่ะที่พวกพี่ทำท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะ
มีมีนะคะ เพราะว่าทำให้มีในส่วนของเชียงใหม่เองก็กระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องรายได้ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ส่วนอ่าแล้ว feedback ล่ะคะ feedback ที่ได้มาเป็นยังไงบ้าง
feedback ก็ดีค่ะเพราะว่าก็มีลูกค้าที่ชอบแบบเอ๊ะมีด้วยเหรออยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> เออแล้วก็อ๋อยังยังหนุ่มอยู่เลยนะมาทำสวนยังอายุน้อยอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาอ๋อ
ตอนนี้ก็คือเหมือนว่ามีการเกิดการซื้อซ้ำค่ะ ในส่วนของทุกๆตัวผลิตภัณฑ์ ก็คือตอนนี้เหมือนลูกค้ามาวันแรก แล้ววันที่สองวันที่สามลูกค้าก็มาซื้อ ไม่ว่าจะเป็นตัวไข่ผำสดหรือตัวอบแห้งแล้วก็ไอศกรีมค่ะ
จากการที่เราได้เข้าร่วมมหกรรม Lanna Expo และการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการทำให้เราพบว่า งาน Lanna Expo มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการพัฒนาและเติบโตทางเศรษฐกิจ มีการต่อยอดและยกระดับธุรกิจท้องถิ่น มีการมีโอกาสในการจับคู่ตลาดใหม่ และต่อยอดอัตลักษณ์ล้านนาในการพัฒนานวัตกรรมและการสร้างสรรค์ค่ะ
เอาละสุดท้ายนี้เรามาสรุปความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจที่ได้รับจากงาน Lanna Expo สองพันยี่สิบห้า ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่กันดีกว่าครับ ซึ่งงานนี้มีความเชื่อมโยงกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เรียกว่า เอส ดี จี หรือ Sustainable Development อยู่ด้วยกัน ห้า ข้อประกอบด้วย ข้อที่ แปด การส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการจ้างงานอย่างมีคุณภาพ ซึ่งคือการพัฒนาและแปรรูปสินค้าเกษตรสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่า และสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ให้กับเกษตรกรและ เอส เอ็ม อี ต่อมาข้อ เก้า คือการผลักดันนวัตกรรมและอุตสาหกรรม ใช้เทคโนโลยีในการแปรรูปสินค้าเกษตร จนกลายเป็นนวัตกรรมทางเกษตร มีการใช้เทคโนโลยีสะอาด หรือเทคโนโลยีสีเขียว ซึ่งมีความสอดคล้องกับ บี ซี จี Economy นั่นเอง ข้อที่ สิบเอ็ด เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ และข้อที่ สิบสอง การผลิตและบริโภคอย่างยั่งยืน ช่วยลดของเสียจากผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการแปรรูปเพื่อให้เก็บได้นานขึ้น และข้อสุดท้ายข้อที่ สิบเจ็ด ความร่วมมือเพื่อการพัฒนา ด้วยการเข้าไปพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดกับผู้ประกอบการ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเอง ซึ่งทุกข้อล้วนแล้วแต่เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี ที่งานมหกรรม Lanna Expo สองพันยี่สิบห้า ได้มอบให้ พวกเรากลุ่มที่ หก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ